สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับตารางการแข่งขันนัดที่ 21 จาก 38 นัดนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ผ่าน Boxing Day มาเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่เขาเรียกว่าอะไรหลักสูตรปกตินะครับก็คือแมตช์ปกติแล้ว ก็จะเริ่มคิกออฟกันในวันที่ 15-17 นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดนี่กำลังเข้มงวดเข้ามาทุกขณะเลยฮะ โดยเฉพาะทีมหัวตารางนะกำลังไล่จี้บทบี้กันอย่างจ้าละหวั่นเลยครับ คะแนนทิ้งห่างกันแค่6คะแนนเอง นะครับผมระหว่าง ทีมจ่าฝูงแล้วก็รองจ่าฝูงแล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ทิ้งห่างกันแค่6แต้มเองครับ มีสิทธิ์ที่จะเข้าวินได้ทุกทีมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันนัดนี้ก่อนครับนัดที่ 21 นะครับซึ่งจะคิกออฟก็ตรงกับวันพุธจนถึงวันศุกร์นะครับ15 16 17 นะครับ ไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สเตเดียมกันก่อนนะครับทีมอันดับที่ 4 ของตารางนะครับ สิงโตน้ำเงินครามนะครับเชลซีนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ 7 ของตารางนะครับบอร์นมัธนะครับเวลา 2:30 นะครับวันพุธ ไปที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับคู่ที่ 2นะครับอันดับที่ 14 ของตารางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับขุนค้อนนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ 9 ของตารางอย่างฟูแล่มนะครับฟูแล่มนี่ก็ฟอร์มก็ร้อนแรงอยู่นะฮะ 2:30 นะครับ ไปที่ Gtech Community Stadium นะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งถล่ม เซาท์แฮมป์ตันมา5-1นะครับก็สุดๆเลยครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 11 ของตารางนะครับในพื้นที่ของตัวเองแล้วแหละ 2:30นะครับต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ 6 ของตารางนะครับ นี่คือคู่ที่3นะครับไปที่คู่ที่4นะครับ 3:30นะครับตรงกับวันพุธเช่นกันนะครับซิตี้กราวนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับที่ 3 ของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมหัวตารางอย่างลิเวอร์พูลนะครับนะดูว่าลิเวอร์พูลจะแก้ไขงานได้หรือไม่แมตช์แรกเนี่ยฟอเรสต์นี่เป็นรูปคมถึงถิ่นแอนฟิลด์เลยครับเอา3แต้มกลับมาได้ สามารถที่ว่า ล็อกถล่มทลายเลยครับวันนั้นว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะแก้มือได้นะครับวันพุธที่ 15 นะครับมีคำตอบนะครับ ไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่ 5 ของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับทีมอันดับที่ 17 ของตารางนะครับ เป็นวันที่ 16 นะครับวันพฤหัสที่ 16 มกราคม 2:30นะครับผม ไปที่กูดิสันปาร์คนะครับ เอฟเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่ 16 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับทีมอันดับที่ 8 ของตารางตรงกับเวลา 2:30เช่นกันนะครับวันพฤหัสที่ 16เช่นกันนะครับ 16 มกราคม 2:30นะครับไปที่ King Power Stadium นะครับทีมเลสเตอร์นะครับ จิ้งจอกสยามทีมอันดับที่ 19 ของตารางต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับปราสาทเรือนแก้วนะครับอันดับที่ 15 ของตารางนะครับ แล้วก็วันที่ 16 เช่นกันนะครับตี 3นะครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลนะครับทีมอันดับที่ 2 ของตาราง จะเปิดอิมิเรตสเตเดียมต้อนรับการไปเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับ ตรงกับเวลาตี 3นะครับ คู่ต่อไปนะครับ ขึ้นต่อวันศุกร์แล้วครับตี 2:30นะครับ วันที่ 17 มกราคม พอสแมนโรดสเตเดียมนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันทีมอันดับที่ 10 ของตารางนะครับอิปสวิชนี่อยู่อันดับที่ 18 ของตารางนะครับ เวลาตี 2:30นะครับ คู่สุดท้ายนะครับของนัดที่ 21 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของบ๊วยของตารางนะครับเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับที่ 20 ของตารางนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเก็บ 3 แต้มได้แอดมินก็รอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นมา เป็น top 10 อยู่นะครับอย่าไปพลิกล็อกนะครับรูเบนอโมริมเขียนป้ายตัวโตห้ามพลิกล็อกนะครับห้ามพลิกล็อก ก็ขอให้เก็บแต้มได้นี่คืออยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แอดมินจะรอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาเป็น top 10 ให้ได้นะครับผมอ่ะ สำหรับ ตารางการแข่งขัน นัดที่ 21 เป็นไปตามนี้นะครับ เราไปดูตารางคะแนนกันอ่ะตามมาครับ ตารางคะแนนนะครับ ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนัดที่ 20 จะขึ้นนัดที่ 21 ในวันที่ 15-17 นี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับ แข่ง 19 นัดมีอยู่ 46 แต้มนะครับ ก็นำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับโดยสถิติชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับ ตามด้วยอาร์เซนอลนะครับแข่งมากกว่า 1 นัดมีอยู่ 40 แต้มชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 2 นะครับตามด้วย Nottingham Forest ทีมอันดับที่ 3 นะครับ 40 แต้มเช่นกันนะครับ แข่ง 20 ชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับ อันดับ 4 เชลซีนะครับตามมาห่างๆนะครับ 36 แต้ม แข่ง 20 ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 4 นะครับ นิวคาสเซิลนะครับ ตามมาเรียบๆเคียงๆ แข่ง 20 ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับ 35 แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหล่นมาอยู่ตรงนี้นี่เองแข่ง 20 ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 มีอยู่ 34 แต้ม บอร์นมัธ 33 แต้ม แอสตันวิลล่า 32 แต้มนะครับ ฟูแล่มอันดับ 10 นะครับ 30 แต้ม ตามด้วยไบรตัน 28 แต้มโอ้นานแล้วไบรตัน เบรนท์ฟอร์ด 27 แต้ม สเปอร์นะครับ 24 แต้มนะครับ ชนะแค่ 7 เสมอ 3 แพ้ 10 นะครับ มีอยู่ 24 แต้ม อังเก้ก็ เก้าอี้ร้อนๆร้อนๆหนาวๆอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งหรือมั้งที่จะถูกปลดไม่แน่ใจนะครับ เต็งหนึ่ง อันดับที่ 13 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ 23 แต้มแข่ง 20 ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 9 นะครับ ถ้าเก็บ3แต้มก็ยังไม่ขึ้น top 10 นะยังอยู่ตรงนี้อยู่ เอาใจช่วยนะครับตามด้วยเวสต์แฮมนะครับ23แต้ม คริสตัลพาเลส21แต้มนะครับตามด้วยเอเวอร์ตัน17แต้มวูฟนะครับมีอยู่16แต้ม ตามด้วยอิปสวิช16แต้มเลสเตอร์14แต้มแล้วก็สุดท้ายเซาท์แฮมป์ตัน6แต้มนะนี่คือทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับตัวเลขสีน้ำเงินเป็นแต้มที่ซูเปอร์คอมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะได้นะครับ จากหลังจากจบฤดูกาลนี้ จะได้อย่างเงี้ยลิเวอร์พูล89แต้มก็แล้วกันนะฮะปัดเศษ อาร์เซนอลน่าจะอยู่ใน79แต้มโอ้ห่างกัน3นัดไม่ ถ้าสมมุติว่าโมเมนตัมเปลี่ยนตัวเลขนี้มันเปลี่ยนตามอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าคาดการณ์ไว้ตรงนี้นะครับถ้าเป็นในทรงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ คอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้เก่งกว่าความรู้สึกของคนเราหรอก ก็ความน่าจะเป็นก็มาจากข้อเท็จจริงที่เขาดำเนินการกันอยู่นี่แหละเพราะว่าการดำเนินการกันอยู่นี่คือข้อมูลที่จะให้คอมพิวเตอร์ไปคาดคะเนนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ